มัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่า เจริญพร
ที่จริงปูว่าให้โทรเอาที่พี่น้อง เนาะปู
อ่า
ปูอยากให้โทรเอาแต่ว่าบ่าวเฒ่าอยากมานะครับให้ปูย้ำให้นี่งวดที่แล้วนี่597นะครับ9789นะครับเขา9779ครับจังไดปูก่อนออกนี่จะย้ำให้จังได มั่นใจคืองวดที่แล้วบ่ปู
มันก็มันอยู่มันฝันแหม
ฝันบ่ปู ฝันว่าจังไดครับ
ฝันว่าไป อ่างหินคาบ้านนาย่างพุ่นแหมหม้องหนองสูงคำชะอีพุ่น
คำสีอีคุณบ่ปู
เคยไปอยู่นั่นเถาะ
ครับ
หลวงปู่ลงมาปีนั้นหลวงปู่ลงมามัน804เนาะ
ครับ
หลวงปู่ลงมาแต่ว่ามันออกฮานอยมื้อวานน่ะ
ครับ
อันหลวงปู่ฝัน
ครับ
ว่าพ่อใหญ่ลี พ่อใหญ่ตาลีเนี่ยเราเป็นผู้ไทยเก่าเลย
ครับผม ครับ
ยามสู่ขวัญยามเฮ็ดหยังนี่มีแต่เราอั่นเถาะไปเฮ็ดพาไทบ้านเฮ็ดนั่น
ครับ ครับปู
อยู่บ้านหนองโอ
ครับผม
ฝันว่าเราขึ้นมาหาเทิงถ้ำแหม
โอ้
ถ้ำอ่างหินคามันมีประวัติมาเด้
ครับ
ประวัติยาวนานอยู่
ครับ
วันนี้ก็ขึ้นไปอยู่นั่น มันสิเป็น อ่างดอกน้ำอยู่นั่นแต่สมัยก่อนสัตว์ที่ลงมากินน้ำนั่นเถาะ
ครับปู
คือมื้อนี้ก็ยังอยู่นั่นล่ะ
ครับผม
แต่ว่าถ้าไผไปเอาเอียงออกจากถ้ำบ่ได้ได้เอาขึ้นไปส่งโลด
ครับ
อ่างเพิ่นเอิ้นว่าอ่างหินคา
อ่างหินค้า
เป็นถ้ำดอก
จังหวัดดิปู
จังหวัดมุกดาหารพุ่นล่ะ
มุกดาหารโอ้ปูเคยไปอยู่ทั้งปุ่น
เคยอยู่
อืมครับผม
เขาเจ้าก็หดซ่าให้หลวงปู่อยู่บ้านหนองโอเนี่ย
ครับผม
หลวงปู่ฝันเห็นพ่อใหญ่ลี
ครับ
เราหิ้วไก่ขึ้นมาหาลกคนแล้วเด้
ลกคนแล้วถอนคนแล้ว
กับขวดเอ็มร้อยไหม
ครับปู
กูเทียคันฝันเห็นเราแบบนี้ มันมักออกเอ็มร้อยนะ
เอ็มร้อยเอ็ม150บ่ปู
เรามักเอาขึ้นมาถวายเด้
มาขึ้นถวายปูครับผม
แต่ว่าหังมีไก่นำนี่แหละมันข้องใจ
ครับ อืม
ก็เลย ส่งให้หม่อมเฒ่าทั้งไร่น่ะดอกกันไว้สองหาง
ครับ เห็นปูส่งให้ผมอยู่ ปูว่าตัวนี้เด้อผมเลยว่าเอ้าผมจะเข้ามาหานะปูเด้อ
กันพลาด
เอานี่ครับมาเบิ่งชุดที่ปูให้ตองวดนะครับ นี่ชุดที่ผมปูให้ผมไป ให้ที่แรกคือ227ปู
อ่า
ครับ กับ27
อ่า
ครับ แล้วก็ปูมาหาปูมันปูเลยว่า527 25 นะครับก็อยู่ในชุดเดียวกันพี่น้อง
อืม อืม
27 25แล้วก็ล่าง05 06 58ก่อนออกนี่ปูจะเน้นให้ตัวใดปู
เน้นบ่
ครับเน้นตัวใด
เอาในนี่เลยเนาะ
หรือปูว่าตัวใดชุดที่ปูส่งให้ผมนะ
นี่นั่นเจ้านำตัวนั้นล่ะ
ตัวใดปู
ตัวเจ้ามักตัวไปส่งให้เจ้า
เอาลงให้ FC เพิ่นนำเลยปู
มันสิหลายหางแล้วฟังหางเดียวหรือหยัง
ตัวใดปู
มันมาดูเนาะ
ครับ
มันที่มี
ครับ
ไก่นี่แหล้วมือสุดท้ายมันสิแม่นบ่คือมันสิออก
ครับ
อิหยังมือนี่ซะ
เอานี่แหละปูไก่
ขังว่าซั่นน่ะ
เน้นตัวใดปู
เอาเนาะ
ครับ
เอาในนี่เนาะเน้นในนี่ล่ะ
ปูจะเน้นให้ตัวใดปู
เอาเอ็มร้อยแล้ว
150มาปู
105
105โอ
เออ้
เอาท่านผู้ชม นะครับเพิ่มเข้าไปคือ
กับ109 เด้ตกกัน
105 105 109บ่ปู
โค้งสุดท้ายเนาะ
ครับโค้งสุดท้ายสรุป
เอาสรุปโค้งสุดท้ายไหม
เดี๋ยว ครับปู
อ๋อมาโค้งสุดท้ายนี่
นะครับผม
ใครเห็นโค้งสุดท้ายไหม
ปูจะเขียนเลยบ่ครับผม
บ่เจ้าเขียน
<laughs> นะครับผม
เอาตัว
นะครับผม
เอาบนกัน
ปู่บึงกาฬพี่น้องเอา นะครับท่านผู้ชม16ครับตัวใดปู
109
109
วงกลมด้วย
ครับวงกลมตัวนี้เลยบอกปู ครับ
หน้าที่สุดท้ายเด้
นะครับโค้งสุดท้าย
ซื้อซับไปซับมา บาทนี้เอาบ่ต้องเอา3เอาเป็น2ตัว
ครับ
เอา25
ครับ
64
25 64
64
ครับ
05 ทิมบ่ได้
05 ครับ
เอาเท่านั้นละ
เท่านี้บ่ปู เพราะว่า05นี่ปูก็ให้ไว้แต่ที่แรกอยู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ และ105นี่บ่เอาเป็นบ่ปู ให้เน้นไปที่109
เน้นไปนี่ละมันมาดูนี่
ครับ ครับ
คันมันออกจังมันออกตัวนี้เอาตัว
สองตัวเน้นตัวใดละปูสองตัว09 นี่บ่ตัดบ่ครับ
เน้น เขาเจ้าก็สิตัด09 แล้ว
ตัดเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ให้เขาเจ้าตัดเอา
ครับ
พ่อใหญ่ลี่นี่บอก05
ครับ
มักเมื่อไรเนี่ยเลข ไม่ยังไง
25นี่ก็อยู่ชุดนี้ปูให้ที่แรกได้อพี่น้องเด้อผู้ใดมัก ชุดนี้ก็ได้เนาะปูเนาะ ผู้ใดมักชุดนี้ก็ติดไว้05นี่ก็อยู่ที่ปูให้ นะครับตั้งแต่มาหาปูรอบที่แล้ว
ถิ่มไม่ได้หรอก
นะครับ ทิมบ่ได้06นี่ก็ยังมักบ่ปู คันว่าเป็น06นี่เป็น09นี่บ่ปู
06 นั่นแหละ
ครับผม
แต่ว่าอยากไปทั้งสร้างหลายก็ทั้งกบไปจั่งซั่น
ทั้งกบ <laughs> อันนี้ตัดบ่ปูตัด90 09บ่ปู
คืออยู่
นะครับตัด
พ่อใหญ่ลี่เราเอาไก่หลกขุนมาให้แหม
ครับผม
เออ
ครับ เอาเน้นตัวใดปูบัดนี่ให้วงตัวใด
นี่เด้วงเลยเด้นี่
วงตัวเดียวสองตัวได้ปู
สองตัวดิ
ครับกับตัวนี้บ่ปู
เอา
เอาเน้นตัวใดครับปู
เน้นบักนี่ละ
25ตัวเก่า
เดี๋ยวก็
เอาท่านผู้ชมครับเอา25นะครับ กับ09นี่บ่ปู เอานะครับ
พ่อใหญ่ลี่นี่
ครับผมเอาท่านผู้ชมนะครับ ปูเน้น หรือผู้ใดชอบชุดนี้ได้พี่น้องเด้อ
ชุดท้าย
นะครับ อันนี้ปูสรุปให้โค้งสุดท้ายนะครับ 109 09 นะครับ 25 05 64 เพราะว่า 05 ก็อยู่ในนี่ 25 ก็อยู่ในชุดเก่านะครับ ปูตัดออกมาให้แค่นี้ เหลือแค่นี้นะครับ งวดที่แล้วทั้งได้หางเดียว ปูงวดที่แล้วคือได้หางเดียวครับแต่งวดที่แล้วเนี่ย
งวดนี้คันที่เอาหางเดียวก็เอาตัวนี้ได้อยู่นี่
109
เออ แต่ว่าซุมนี้ฮะที่มันออกล่างออกบนเนี่ยนี่
ครับผม
เออ
อันนี้ 109ได้พี่น้องเด้อ สรุป ปูสรุปให้แล้ว 109 นะครับ วงกลมให้หางเดียว อันนี้ก็ให้เบิ่งชุดที่ปูให้ต่องวดไว้นะครับ คัดมาแล้วตัดมาแล้วเหลือแค่นี้เนาะปูเนาะ ครับ เหลือ 109 ท่านผู้ชมนะครับผม
มันเน้นอยู่เด้
ครับ
พ่อใหญ่ลี่
พ่อใหญ่ลี่
เออ
ถือไก่ขึ้นไป
ไก่กับเอ็มร้อยเลยล่ะ
ครับ ไก่กับเอ็มร้อย
เออ
แต่ว่า 115 105 นี่บ่เขียนให้ บ่เอา เอาแต่ 05 นี่
มันสิหลายหางบ่ บ่หลายนะ เอาสองหางนะ
เอากระเน้นหางเดียวไปเลยเนาะปูเนาะ เอาปูว่าหางเดียวไปเลย นะครับผม
พ่อใหญ่ลี่นี่เนาะเรานับถือเราฮักเนาะ
ครับ ครับผม
ฟ้าผ่าอยู่หน้าเฮาหรืออยู่ไสกะซ่าง เราสินิมนต์เฮาไปสวดผู้เดียวละ
ครับ
สวดถอดสวดยัดน่ะ
ครับปู
เฮ็ดให้เพิ่น เพิ่นก็ดีขึ้นหลาย
ครับ
เขาเจ้านับถือได้ทางคนผู้ไทย
ครับผม
เขาเจ้าสินิมนต์ไป แม่นมื้อธรรมดาจั่งซี้เขาเจ้าก็มาสิดน้ำมนต์น้ำหยัง
ครับ
บ่ลืมเขาเจ้าดอก
ครับ
เขาเจ้าก็จัดทั้งก็ได้สองสามมื้อนี่บ่จัดผู้ไทยโลกแหม
ครับผม
ครั้งที่ 13 อยู่หนองสูงละ
ครับปู
คนมาหลายทุกจังหวัด
ครับ
ผู้ไทยอุดรก็มีเนาะ
ครับผม
แตกไปหมด
เอาให้เน้นเป็นตัวนี้เนาะปูเนาะ แต่ว่าชุดนี้ครับผู้ใดมักเด้อพี่น้องเด้อก็จะมี 27 นะครับ 227 อันนี้ 27 ปูให้ตั้งแต่ต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอาปูบ่เด่นหรอบ่ 27 นี่หรือจังได มาดังอะที่โค้งสุดท้ายนี่27ก็ดังอะเด้อครับผม
เจ้ ดังบ่
นี่
โอ้
นะครับผู้ใดมัก527ของปูกับยะถิ่มเด้อท่านผู้ชมเด้อติดไว้น้ำแน่27นี่แต่ว่าถ้าผู้ใดมักเม็ดเดียวก็คือ109 09 25แค่นั้น
ตัวนี้ย่านเขา อั้นอยู่
ครับ
เพราะว่าตัวนี้บอกเขาตั้งแต่ต้องงวดเด้
ครับ
แล้ววันนี้เขาก็สิซื้อนี่ละ
เอาแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เอาให้มีโชค
นะปูเนาะให้เน้นชุดนี้109นะปูนะ
เงินใช้สงกรานต์นะ
หนึ่ง ครับสาธุให้ FC ได้โชค
ถูกอยู่ต่างจังหวัดก็ได้
ให้ได้โชคได้มานำนะปูเนาะเอาแคปหน้าจอใส่น้ำกันกับของเก่าของใหม่พี่น้อง
ต่างจังหวัดอยู่ประเทศนอกก็ได้
นะครับอันนี้คือชุดปูสรุปให้ นะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้อันนี้สรุปนะครับ
เรียกหลวงปู่ขั้นไรอีหลีงวดนี่เลยงวดที่7อ่ะเขา
ครับปูสรุปนะครับงวดนี้ครับผม เอานะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมถ้าหางเดียวปูเน้นให้ก็คือ109นะพี่น้องเนาะ ครับกราบขอบคุณขอบคุณปู ให้เฮงเฮงให้ได้โชคเด้อปูเด้อ
โชคหมาน
ครับสาธุเด้อปูเอานี่ปูสี่ปูนี่ให้แล้วนี่
สาธุค่ะปู่
<laughs>
เอาสาธุปูนะครับผมขอให้แล้วให้ออกเนาะปูเนาะ
แม่น
ให้ออกให้ออกสาธุ
มัก
มัก109กับ2หาเนาะปูเนาะเอาสาธุครับผมเอาพี่น้อง โอ้เอา
นี่ละ
ปูเป่าให้แล้ว
โชคให้หมาน
สาธุค่ะปู่พ้อกัน
ลูกหลานก็ได้
ครับปู
ใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ